น้องสวยกับแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยประจำมือนี้2 กันยายน เป็นเพียงแค่แนวทางเดินน้องสวยให้เด่น 4 2 6 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
นาโคนาควรการมรโกเที่ยวนิน พายาหิริมุนพุทธพองทินใจรู้จักชานินต้องอ่อนเที่ยวไพร พายาโอตปะองนาไคทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พายาพหุสัจเจ้านาคาทรงเสด็จลงมาชมพู่เจ้านาโค พายาจากขวุธองนาโควรกายใหญ่โตสีแต่ทรงงามพายาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้ารักษาอยู่ไว้ให้ยืนมันหลายพัน